ตอนนี้มาดูเฉลยข้อที่1นะครับเขาบอกว่าสารในสมดุลนี้เนี่ยบรรจุในภาชนะปริมาตร V นะครับV ก็คือปริมาตรภาชนะนั่นแหละนะเป็นตัวย่อ ให้สมการมาปั๊บมีของแข็งอยู่ตัวหนึ่งนอกนั้นเป็นแก๊ส เดลต้า H น้อยกว่า0ก็คือติดลบแสดงว่าปฏิกิริยานี้มันทำไม มันดูดใช่ไหมไม่ได้ดูดมันคายความร้อน ถ้าเดลต้า H มากกว่า0นะถึงดูด รบกวนสมดุลนี้มีผลอย่างไรต่อความดันย่อยของ NH3 ก็คือเพิ่มขึ้นลดลงหรือเท่าเดิมหรือไม่มีผลนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเติม NH3 ถ้าเราเติม NH3 ปั๊บนะครับคือเราเติมฝั่งขวาเนี่ยนะ สมดุลจะต้องเลื่อนไปทางด้านไหน เลื่อนไปทางด้านซ้ายถูกต้องป่ะ ข้อกอไก่นะพี่คิดในกระดาษทดให้ดูแล้วกัน สำหรับกอไก่เนี่ยเติม NH3 ปั๊บสมดุลมันจะเลื่อนไปทางด้านนี้ถูกต้องป่ะสมมติเอาตัวนี้ไปวางไว้ตรงกลาง ดังนั้นเนี่ยความเข้มข้น ของใครจะเป็นยังไงบ้างข้อนี้เขาถามของ NH3 NH3 เนี่ยเป็นตัวที่เติมถูกต้องป่ะถ้าเป็นตัวที่เติมเนี่ยยังไงก็จะต้องมีค่ามากกว่าเดิมอยู่เสมอจำได้ไหมที่พี่เคยบอกอะตัวที่เดินเติมเนี่ยไม่ว่าสมดุลจะเปลี่ยนไปยังไงก็จะมีค่ามากกว่าเดิมเพราะฉะนั้น NH3 เนี่ยมันก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับ เขียนไปเลยว่าเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะ ของแข็งไม่มีผลเพราะมันไม่ใช่แก๊สเราเรียนสมดุลเฉพาะแก๊สนะครับเพราะฉะนั้น NH4 HS เนี่ยในกรณีนี้คงเดิม ส่วน H2S ลูกศรวิ่งออกมันจะลดลงนะครับแต่มันไม่ได้ถามไงมันถาม NH3 มันเสือกเป็นตัวที่เดิมเติมเพราะฉะนั้นตัวที่เดิมเติมก็จะมีมากกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ ต่อไปขอไข่ เติม NH4HS ตัวเนี้ยไม่มีผลนะเพราะว่า ถ้าเราเติมอะไรก็ตามที่เป็นของแข็งลงไปอ่ะ NH4HS มันเป็นของแข็งมันก็จะไม่มีผลต่อแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความดันย่อยของมันก็จะเท่าเดิมนะครับหรือว่าไม่มีผลนั่นเอง ต่อไปลดอุณหภูมิ นี่ลดอุณหภูมิเนี่ยต้องดูที่ ตรงนี้ละ ข้อนี้มันเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับคายความร้อนเนี่ย T จะแปรผกผันกับ K นะครับหมายความว่า ถ้า ข้อนี้เขาบอกอะไรนะ เขาบอกลดอุณหภูมิ ถ้า T ลด K มันจะทำไมครับ T ลด K มันจะ เพิ่มถูกต้องป่ะเมื่อ K เพิ่มสมดุลมันจะเลื่อนไปทางด้านขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ ถ้าลดอุณหภูมิปั๊บ K เพิ่ม K เพิ่มสมดุลเลื่อนไปทางด้านขวาเพราะฉะนั้นเมื่อสมดุลเลื่อนไปทางด้านขวาเนี่ยเอาลูกศรตัวนี้แปะไว้ตรงกลางจะสังเกตเห็นว่าลูกศรนี้มันจะวิ่งเข้าหา NH3 ถูกต้องป่ะแสดงว่า NH3 นี่มัน จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ใส่ตัวเร่งอ่ะ บอกไว้แล้ว การเติมตัวเร่งทำให้เกิดเร็วขึ้นแต่ไม่มีผลต่อสมดุลและค่า K ดังนั้นเมื่อมันไม่มีผลสมดุลและค่า K ก็คือมันก็จะไม่มีผลต่อความเข้มข้นของสารทุกตัวในสมการด้วยดังนั้น NH3 ก็เลยเท่าเดิมนะครับ ต่อไปลดปริมาตรภาชนะ นี่ใช้สูตรนี้เลย นี่ลด V สมดุลจะเลื่อนไปทางด้านที่มีโมลน้อยกว่า อย่างข้อนี้โมลในที่นี้หมายถึงโมลแก๊สนะ ถ้าเราลด V เนี่ยปั๊บเนี่ย สองด้านเนี้ยจะสังเกตเห็นว่า ด้านนี้มี2โมลแก๊สด้านนี้ไม่มีเลยเพราะว่าของแข็งเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นด้านนี้เนี่ยเรียกว่าโมลมากด้านนี้เรียกว่าอะไรครับ โมลน้อยถูกต้องป่ะดังนั้นลด V สมดุลจะเลื่อนไปทางด้านที่มี โมล น้อยกว่าก็คือต้องเลื่อนมาทางด้านไหนครับสมดุลก็เลื่อนมาทางด้านซ้ายถูกต้องป่ะ พอสมดุลเลื่อนมาทางด้านซ้ายปั๊บเนี่ยปั๊บ สังเกตดูว่าลูกศรเนี่ยตัวเนี้ยมันจะออกจาก NH3 ถูกต้องป่ะถ้าออกจาก NH3 แสดงว่า NH3 มันจะมีค่า ลดลงนะครับ ต่อไปฉอชิงเติมอาร์กอนอาร์กอนนี่คือแก๊สเฉื่อยนะพี่เคยบอกไว้ว่าไง พี่บอกว่าการเติมแก๊สเฉื่อยจะไม่มีผลต่อสมดุลและค่า K ดังนั้นอะไรก็ตามที่ไม่มีผลต่อค่า K และสมดุลเนี่ยก็คือไม่มีผลต่อความเข้มข้นของสารในสมการของเราด้วยเพราะฉะนั้น NH3 มันก็จะ เท่าเดิมนะครับหรือคงเดิมก็ได้นะ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับเฉลยข้อนี้